I came out the streets. Came out the streets. Yeah. I came out the streets where most of these niggas be creep. Remember nights I didn't sleep, now I blew a check. Run it back up in the week, run it back up in the week, yeah. Louis Vuitton on my back, but still rocking the bands on my feet. Nobody fucking with me, I got back on my feet, now they don't wanna be. 'Cause I came out the streets where most of these niggas be creep.
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาอยู่กับช่อง mark tv w ครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนเอาฉากดำออกจากพื้นหลังนะครับ ทุกคนก็ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ไปดูคลิปกันเลยครับ ทุกคนนะครับ แยกล่างปุ๊บนี่ครับ ซึ่งช็อต The Flash ตรงนี้ครับ ไอช็อตนี้นะครับสายฟ้านะครับ เป็นฉากดำนะครับ เดี๋ยวมีวิธีครับ อย่างแรกคือกดมิกเซอร์เข้าไปครับ มิกเซอร์เราเอาไฟล์ที่เป็นฉากดำนะครับ เช่นนี่ครับ สมมุติว่าเราจะเอาฉากนี้ครับ ฉากสีเขียวๆนี่ครับ เราก็ตัดออกมาตามที่เราต้องการอย่างนี้ครับ แล้วเราก็ปึ๊บ นี่ปกติครับ กดไปที่ตรงประกบครับ นี่ครับประกบ และกดเป็นที่สว่างขึ้นครับ แค่นี้ครับ เสร็จแล้วนี่ครับ ฉากดำหายไปทันทีครับ ตัวอย่างครับ เดี๋ยวเราลองไปเลื่อนไปตรงจุดที่มันมีพื้นหลังกัน เราจะรู้ว่ามันหายไปแล้ว นี่ครับ เอฟเฟกต์นี่ครับ นี่เหมือนกันครับ ก็เดี๋ยวเราสอนเอาฉากเขียวออกนะครับ สมมุติเอาฉากนี้ครับทุกคน เลื่อนเต็มจอ ฉากเขียวง่ายครับ ง่ายมากครับ macro key กดเข้าไปปุ๊บ ตรงช่องสีเขียวครับ กดความเข้มระดับสุด นี่ครับ นี่ครับ นี่มันจะขึ้นอย่างนี้แหละครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ คนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ บ๊ายบายครับทุกคน
I came out the streets. I came out the streets. Yeah. I came out the streets where most of these niggas be creep. Remember nights I didn't sleep, now I blew a check. Run it back up in the week, run it back up in the week, yeah. Louis Vuitton on my back, but still rocking them bands on my feet. Nobody fucking with me, I got back on my feet, now they don't wanna beef. 'Cause I came out the streets where most of these niggas be creep. Remember nights I didn't sleep, now I blew a check.